ไปแต่ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ออกหนีเที่ยวเหรอ สวัสดีค่ะ อยู่กับขยันเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้อยู่ที่บ้านเพื่อนนะคะ แม่ของเพื่อนพอดีเอาสับปะรดมาให้เขา มาเจอบอนสีสวยๆเลยค่ะ บอนบ้านๆค่ะคุณผู้ชม มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ เริ่มจากอันแรกเลยนะคะ คุณผู้ชมคะ อันเนี้ย มันเป็นบอนกาบนะคะ คุณผู้ชม เนี่ยน่าจะใช่นะ ถ้าหนูจำไม่ผิดนะ สวยมากคุณผู้ชมค่ะดูดิ แต่ว่าบอนกาบเขาไม่มีแข้งนะ น่าจะใช่บอนกาบแหละคุณผู้ชม เวลาคือเขาจะเป็นได้สองสีนะ อันนี้คือ อันนี้พอยอดที่มันนานแล้วมันจะกลายเป็นสีนี้นะคุณผู้ชมค่ะ แต่เขาแทงยอดออกมาใหม่ก็จะเป็นสีนี้ค่ะคุณผู้ชมดูดิ สวยมากเลยเนาะดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ บอนบ้านๆก็สวยได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ดูดิ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชม นี่มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกว่ากวักพระพรหมนะคะคุณผู้ชมคะ นี่ดูดิสวยเนาะ ดูดิใบยาวมากค่ะ ใบยาวเป็นคืบเลยนะเนี่ย สวยเขามีลูกแล้วด้วยเนี่ยลูกเขา สวยจังเลยดูดิ กวักพระพรหมนะคะคุณผู้ชมแทงยอดออกมาใหม่อีกละกำลังงามเลย นี่มาต่อด้วยอันนี้นะคะ อันนี้สวยเนาะดูดิ อันนี้ ชายชนนะคะเนี่ยดูดิ ป้ายทุกใบแต้มทุกใบเลย <laughs>
ทางนี้ก็มี
นี่มาแอบถ่ายบอนสีแม่แม่มายืนยิ้มอยู่ข้างหลังนะคะคุณผู้ชม <laughs> นี่อันนี้ของใครของแม่เหรอ
ของตู่
เหรออ๋อมันไปแอบซื้อมั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยชายชนเนี่ย
ซื้อมาวันเสาร์ที่แล้วเนี่ย
อ๋อเหรอเท่าไหร่เนี่ยต้นเนี้ย
ไม่รู้ครับ
โอ้น่าจะหลายตังค์ซื้อกับพี่ไก่เหรอ อ๋ออันเนี้ยคือมันเป็นเหมือนพระเอกนางเอกของบอนสีใครมีตัวนี้เนี่ยคือสุดยอดแล้วเมื่อก่อนแพงมากนะแม่ตัวเนี้ย นี่ดูดิสวยงามตามท้องเรื่องอ่ะคุณผู้ชมชายชน สวยเนาะ นี่ แล้วมาต่ออันนี้ เมื่อ1 ปีที่แล้วนะคุณผู้ชมขายดีมากเนี่ยหนูมาเอาของแม่ไปขายจนของแม่จะหมดสวนเหลือฟอร์มนี้ฟอร์มเดียวมาก <laughs> เอาของแม่ไปขายให้แม่นะคุณผู้ชมคะนี่ดูดิสวยมากแม่เขาเลี้ยงบอนเป็นค่ะคุณผู้ชม บอนของเขาอ่ะแบบมันจะใบใหญ่แล้วมันกัดสีสวยทุกใบเลยคุณผู้ชมดูดิ นี่ดูดิฟอร์มใหญ่มากแล้วก็สวยมากดูดิ ของเราอ่ะไม่ค่อยจะโตเลยแล้วก็ ออกลูกออกหลานเพียบเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิ นี่ออกลูกออกหลานเพียบเลยดู นี่ บานเลยค่ะคุณผู้ชมขาดู นี่เยอะแยะเลย นี่มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะหนูก็จำไม่ได้แล้วเนี่ย เมื่อก่อนเนี้ยถ้าด่างแบบนี้ราคาจะสูงมากนะคะ คุณผู้ชมคะ แม่นี่คือต้นอะไรอ่ะเนี่ย
ยาฤทธิ์ดวงของครูบา
อ๋อ
ท่านให้เอามาปลูกให้
เหรอกินยังไงกินใบหรือกินหัว
ท่านจะ ฉันหัว
อ๋อ อันนี้หนูเห็นมันสวยดีถามแม่นะแม่เขาบอกว่ายาแก้ริดสีดวงนะคะ เนี่ย นี่ ยาแก้ริดสีดวงเขากินหัวนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากินแบบไหนเนาะแต่สวยเนาะดูดิ สวยจังแม่เขาปลูกอะไรก็สวยคุณผู้ชมดูดิเขียวขจีเลย <laughs> มาต่อด้วยอันนี้เลยเนาะถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้จะแพงมากเลยนะคะ คุณผู้ชมเนี่ย ต้นแบบนี้นะด่างเนี่ยเขาเรียกอะไรนะหนูก็จำชื่อไม่ได้ละ ดูอันนี้นี่ยิ่งด่างสวยเลยค่ะคุณผู้ชมคะดู แล้วมาต่ออันนี้ อันนี้สหัสเดชะนะคะ คุณผู้ชม เมื่อก่อนเนี่ยเอาไปขายให้แม่หลายต้นมากนะ เมื่อก่อนนี้ขายดีมากนะคะ คุณผู้ชมดูดิ สวยมากเขาเลี้ยงไม่รู้เขาเลี้ยงยังไง ดูดิ ออกลูกออกหลานเพียบเลยกอเดียวนะเนี่ย
ผ่า
อ๋อแม่ อันนี้แม่ผ่าเหรอ
จ้ะ
นี่แม่เขาผ่าคุณผู้ชมขาดูดิ
ผ่าแล้วก็จิ้มรวมกัน
อ๋อเหรอ โอ้แม่เก่งอ่ะ แม่เขาบอกว่าเขาผ่าอันนี้ก็สหัสเดชะเหมือนกันนะคะ
แล้วมาดู
คุณผู้ชม ดูนี่ออกลูกออกหลานเพียบเลยคุณผู้ชมค่ะดูดิ นี่ไม่รู้ว่าอันนี้แม่เขาน่าจะผ่าหัวเหมือนกัน แล้วดูอันนี้ดิฟอร์มกอสวยมากค่ะคุณผู้ชมดู ดู สวยอะเนาะ สวยงาม นี่มาต่อด้วยอันนี้ อันนี้ยิ่งสวยค่ะ อันนี้ฮกหลงนะคะ เนี่ยฮกหลงแท้เลยนะคะ คุณผู้ชมดูดิ สวยมาก สวยไม่มีที่ติเลยสวยจริงๆ เนาะ สวยไม่มีที่ติเลย อันนี้ก็จะเป็นสหัสเดชะเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมคะดู สวยมากแล้วฟอร์มใหญ่มาก คุณผู้ชมดูดิ ฟอร์มใหญ่มากๆเลยดู ฟอร์มกอฟอร์มนี้ก็สวยค่ะ สหัสเดชะ อันนี้บอนบ้านๆนะคะ แต่ว่าไม่บ้านนะ เพราะว่าเขาเลี้ยงสวยมาก คุณผู้ชมดูกอเขาดิกอเขาใหญ่มาก คุณผู้ชมคะดู นี่ดูดิ การเลี้ยงบอนสีนะถ้าดินดีน้ำดี แดดดีนะ คุณผู้ชมเขาก็จะสวยประมาณนี้นะ แล้วก็จะกัดสีสวยประมาณนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ Bubble Red นะคะ คุณผู้ชมคะ นี่ Bubble Red สวยมากดูดิ อันนี้ต้นใหญ่มากเนาะแม่เนาะดู เมื่อก่อนนี้ก็แพงนะ Bubble Red เนี่ยนะ แต่เดี๋ยวนี้นี่ราคามันลดละ ดูดิ อันนี้ก็ฟอร์มกอใหญ่เหมือนกัน แม่เขาปลูกยังไงไม่รู้สวยทุกต้นเลยค่ะคุณอันนี้มันเป็นหน้ากากฟาโรห์ค่ะคุณผู้ชม เมื่อก่อนนี้แพงมากนะแม่ต้นเนี้ย ใช่ เมื่อก่อนแพงมากแต่เดี๋ยวนี้มันถูกแล้ว นี่ สวยสวยมากสวยมากต้นนี้ดูดิ ขนาด แม่ปลูกอะยังสวยกว่าหนูนะหนูปลูกไม่สวยเลยต้นเนี้ย หน้ากากฟาโรห์นะคะ คุณผู้ชมดู
เป็นกระดิ่งไหม
ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะว่าหนูปลูกใบก้ามไอใส่ใบก้ามปูไหมแม่อันนี้แม่ปลูกทำดินธรรมดาใช่ไหม
ไม่ใบมะขาม
อ๋อ นี่ก็จะเป็นแดงหน้าวัวหรือหน้าวัวแดงนั่นเองนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิ เนี่ยปลูกอะไรก็สวยค่ะคุณผู้ชมดู <laughs> มือเขาเย็นเนาะ ดู
อันกระถางริมน่ะพี่ไก่ก็ให้มาเนี่ย
เนี่ยเหรอ อันนี้เป็นหน้าวัวแดงหรือแดงหน้าวัวเมื่อก่อนก็ขายดีมากเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเลย แม่เขาเลี้ยงแดดดีดินดีน้ำดีนะคะคุณผู้ชมค่ะมันก็เลยสวยประมาณนี้เลย มาดูอันนี้อันนี้ยิ่งสวยอันนี้ก่อนนี้หนูเคยมีขายอันนี้เขาเรียกว่าผีเสื้อสมุทรป่านะคะคุณผู้ชมสวยนะเขาจะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับ เพชรเจ็ดสีนะจะคล้ายๆกัน ดูดิต้องสังเกตให้ดีๆนะคะบางทีเราอาจจะสับสนนะดูดิสวยมากฟอร์มนี้ เขาให้แม่มากี่ต้นนะ
สองต้น
แล้วแม่เอามาใส่รวมกัน
รวมกัน
โอ้สวยมากเดี๋ยวหนูต้องไปรวมห้องหนูแล้ว สวยมากดูดิ สวยจริงๆเลยดูดิ โอ้ฟอร์มใหญ่มากอันนี้
มันเปลืองเนื้อที่ก็เลยรวมกันไปเลย
เหรอ สวยมากสวยมากดูดิ ถ้าผู้เฒ่าเฝ้าเรือนมันจะเป็นอีกอันนึงหรือเปล่าหรือหนูจำสับสนก็ไม่รู้
โอ้ ไม่รู้
เนี่ยสวยเนาะแต่มันก็คล้ายกันเหลือเกินแม่เนาะ
อันนี้กับคุณแผนมันลายคล้ายกัน
เออ
แต่คุณแผนใบจะกลมอันนี้มันจะเลี้ยวกว่า
อ๋อแม่เขาบอกว่าแม่ซื้อมาในนามผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะคุณผู้ชมขาแต่หนูว่ามันคล้ายๆกับหนุมานออกศึกนะมันก็คล้ายๆกันเออเนาะมันลวดลายมันก็เหมือนกันด้วยนะแม่นะ ดูดิแต่ไม่รู้ว่าอันไหนก็สวยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมขาไม่รู้ว่าชื่ออันไหนก็สวยเหมือนกัน <laughs> เนาะแม่เนาะ ดีสวยเหมือนกันเลยอันนี้นุชเลี้ยงนานยังเนี่ย
ยัง
รอ
ซื้อเพิ่งเปลี่ยนกระถางเอง
ได้มาก็ฟอร์มใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
แย่
หรือมาเลี้ยงกี่เดือนละ
ไม่ถึง3 เดือนมั้ง
โอ
แล้วไม่ถึงหรอก
้สวยอ่ะดูดิ
เพิ่งเปลี่ยนกระถาง
นี่เขาแทงยอดอีกแล้วนะ
ใช่ใช่
นี่
ก็เลยเปลี่ยนกระถาง
เขาเลือก
ซื้อมาก่อนไปนอนก็ไผ่
เหรอเมืองเกาะยาวเหรอนุช
อำเภอเป็นอำเภอ
เออ เอออำเภอเกาะยาว <laughs> จะให้เขาเป็นเมืองเกาะยาวใช่ไหมคุณผู้ชมค่ะ
เกาะยาว เป็นจังหวัดเป็นอำเภอ
นี่ เออเป็นอำเภอนะคะเนี่ยสวยเนาะสีสันของเขาสวยสวย
สวยสวย
ดูอันนี้ดิอันนี้ฤาษีผสม
ที่ได้มาเมื่อเสาร์ที่แล้ว
สวยอ่ะ
ฤาษีผสม
เอออันนี้ยิ่งสวยไปใหญ่เลยอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันเหรอ
ใช่
โอ
เขาจะมีหลายสีมาก
้ เหรออันเนี้ยฤาษีผสมนะคะคุณผู้ชมค่ะดูดิสวยเนาะสวยมาก โอ้ สวยจริงสวยจริงแกไปเอาไหนมาเนี่ยพี่ไก่เนี่ยมีแต่สวยๆเนี่ย
เขาได้มาใหม่ปั๊บดูก็เอาเขาปุ๊บ ตลอด
เออเหรอ โอ้สวย อันเนี้ย
มงกุฎเพชร
อ๋ออันนี้เขาชื่อมงกุฎเพชร สวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่อันเนี้ย
เนี่ยชื่อเขาทุ่ง
ทุ่ง
นเรศวร
อันนี้เขาชื่อทุ่งนเรศวรอันนี้เขาฉีดยากันหนอนนะคะ
กันแมลง
กันหนอนกันแมลง แป้งแมวน่ะซิดใส่ได้
ใช่ไหม
แป้งแมวก็ได้ซิดใส่ได้อันเนี้ย
มีอยู่
ม่านนางพิมพ์
มีชื่ออยู่ในนั้น
อันเนี้ยสวยมากดูดิเนาะแม่เนาะดูดิคุณ
แล้วเขาก็ใบไม่เคยเยอะนะ
ใช่ใช่
จะโชว์แค่ใ
เขาเหมือนเขาหวงใบไอ้ใบไอ้บอลใบก้านดำอาจจะเป็นแบบนี้แหละไม่ค่อยเป็นฟอร์มใหญ่
บใหม่อ่ะ ใช่
ดูดิ
จะมีอยู่แค่เนี้ย
มันบางมากคุณผู้ชมค่ะเอามือไว้ข้างหลังเนี่ยจะมองเห็นมือเลยนะคะคุณผู้ชมดูดิสวยนะเขาชื่อว่าว่านนางพิมพ์นะคะเอ้ยม่านนางพิมพ์นะคะคุณผู้ชม สวยงามตามมีนี่
ท้องเรื่อง
พี่ไม่มีเลยไอ้ตัวนี้พี่ไก่เหรอ
ได้มาเมื่อเสาร์ที่แล้วเหมือนกัน
เหรออันนี้หนุมานประสานกายอันนี้คนเขาเล่นกันเยอะนะแต่ว่ามันหายาก
ใช่ไหม
ใช่
แล้วหนูนี่ไปเลือกนี่ตาถึงตลอดเลยนะ
เหรอแล้วเล่นบอลแพงๆทั้งนั้นเลยนะ
มันจะ
อันนี้หนุมานประสานกายนะคะคุณผู้ชมคะ
ไปเดินของหนูไหนถ้าเข้าตาปั๊บแหละกูมีของกูต้นเดียวอีกแล้ว
นี่หนุมานประสานกายสวยอ่ะคุณผู้ชมคะดูดิ นี่ อันนี้เขาชื่อว่าพญานาคนะคะเป็นบอลกาบใช่ไหมนุช
ใช่บนกาบ
นี่อันนี้เป็นพญานาคเป็นบอลกาบนะคะคุณผู้ชมค่ะชื่อเขาดีเลยด้วยแล้วก็เขาเอามาตั้งไว้ใกล้ๆหิ้งพญานาคนะคะเนี่ยดูดิเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม
ขนลุกเลยอ่ะหนูบอกว่าหนูว่าให้ปลูก
นี่ดูดิ เนาะคือบอลทุกบอลน่ะชื่อเขาจะมีความหมายนะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ว่า เราจะรู้ความหมายของเขาไหมแค่นั้นเองนะคะคุณผู้ชม นี่ความสวยของเขาก็จะ ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมค่ะดูดิสวยมากเป็นสีชมพูเลยนะคะคุณผู้ชมดู สวยอะดูดิและเขาก็จะเป็นหงอนงอนงอนเหมือนพญานาคเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะดูสวยเนาะเขาชื่อว่า พญานาคนะคะ บอลกาบนะคะคุณผู้ชม สีหวานแหววเลยสวยงามตามท้องเรื่องค่ะคุณผู้ชม ดู ค่ะก็หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆของแม่แล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อ